ถังน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างแปดเมตรมีน้ำเต็มถังไม่บอกความยาว เมื่อไขน้ำออกไปใส่ขวดจริงๆมันคือการถ่ายของเหลวออกไปใส่ ปริมาตรขวดที่เล็กลงนั่นแหละไปใส่ตั้งแสนขวดเยอะมาก ข้อนี้เป็น พี ที เอส สวนกุหลาบคุณน้ำปรับตัวเลขหน่อยหนึ่งทำให้ระดับน้ำในถังลดลงจากเดิมลดฮวบลงไปเลยก็ไปใส่ตั้งแสนขวดเนาะ หายไปเลย หนึ่งจุดห้า เมตรแสดงว่าไอ้ถังต้นฉบับเนี่ยโคตรสูงเลยใช่ไหมหายไป หนึ่งจุดห้า เมตรอยากทราบว่าถังน้ำใบนี้ยาวประมาณกี่เมตรคำว่าประมาณเนี่ยเขามีวงเล็บด้วยนะว่าให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งถ้าใครปัดเลขผิดแม้แต่หน่อยเดียวข้อนี้หนูจบเลยเพราะฉะนั้นหารทศนิยมต้องแม่นปัดเลขทศนิยมต้องรู้ว่ามันปัดยังไงการที่จะตอบเป็นสองตำแหน่งจะต้องดูย้อนไปถึงตำแหน่งสามนึกออกเปล่าแล้วดูว่าค่ามันเกินครึ่งหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันโอเคขอวาดรูปหน่อยละกันอดใจไม่ได้วาดรูปแล้วมันทำให้เราเข้าใจมากขึ้น ฟึบฟึบ เอ่อคุณน้ำวาดรูปกล่อง ถังน้ำแหละ ถังน้ำธรรมดาธรรมดา ฟึบ บางคนบอกหนูไม่มีเส้นแบบครูเนี่ยวาดรูปหนูเละมากเลยไม่เป็นไรให้เราดูรู้เรื่องแล้วกันว่ามันเป็นถังกว้างแปดเมตรเนาะแปดเมตรนะคุณน้ำเขียนหน่วยด้วยนะต้องระวังนิดนึงข้อนี้มันมีเมตรปนปนกับเซนไงไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาด อะไรที่ไม่ควรพลาดตัวนี้ไม่รู้เท่าไหร่เป็น x ละกันอ่ะเป็น x ละกัน ฟึบโอเคเนาะ คราวนี้คราวนี้คราวนี้ เอ่อ เดี๋ยวขอดู เลขตัวนี้ก่อนโอเค เปลี่ยนเป็นเซนหมดเลยได้ไหมอ่ะ ขอเปลี่ยนตัวนี้เป็นแปดร้อยเซนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะงงเพราะว่าไอ้ปริมาตรที่เราไปถ่ายเราเป็นลูกบาศก์เซนตัวนี้ก็เป็น x เซนติเมตรแล้วกัน เด็กๆรู้ใช่ไหมหนึ่งเมตรคือหนึ่งร้อยเซนต้องต้องเขียนไว้ดีกว่าเนาะหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนไอ้พวกเรื่องหน่วยเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะการเปลี่ยนหน่วยความยาวเปลี่ยนหน่วยน้ำหนักเปลี่ยนหน่วยเวลาเนี่ยก่อนสอบ onet หนูท่องให้ดีนะ ท่องให้ดีเพราะมันจะมีสอบแน่นอน มันจะมีอะไรอะความยาวเวลาน้ำหนัก เอ่อปริมาตร หนึ่งลิตรมีกี่ลูกบาศก์เซนใช่ไหมหนึ่งลูกบาศก์เมตรมีกี่ลูกบาศก์เอ่อหนึ่งลูกบาศก์เมตรมีกี่ลูกบาศก์เซน อะไรแบบนี้ต้องท่องนะ มีอะไรอีกอะหน่วยมิลลิลิตรหนึ่งกิโลเมตรเป็นกี่เมตรหนึ่งเมตรเป็นกี่เซนติเมตรกี่หนึ่งเซนติเมตรเป็นกี่มิลลิเมตรพวกนี้ต้องท่องหมดเลยนะ เพราะว่า onet มีออกแน่นอนแปดเมตรคือแปดร้อยเซนแล้วก็อีกด้านหนึ่งคือความยาวเป็น x เซนความสูง ไม่รู้ใช่ไหม โจทย์บอกไหมอ๋อโอเค บอกว่าระดับน้ำในถังลดลงจากเดิม หนึ่งจุดห้า เมตร สมมุติเดิมทีมันเต็มมันเต็มนะ ปรากฏว่าน้ำเนี่ยคุณน้ำขอแบ่งท่อน ท่อนล่าง เอ่อเอาขีดยังไงดีวะ จริงๆท่อนล่างไม่เห็นต้องสนใจเลยสนใจท่อนบนเพราะว่าไอ้น้ำที่เขาไข ไขขันออกไปเนี่ยมันคือน้ำท่อนนี้ เขาเอาน้ำท่อนบนออกไป ไปถ่ายใส่ขวดใช่ป่ะเพราะฉะนั้นคุณน้ำไม่ต้องสนใจน้ำท่อนล่างสนใจแค่ตรงนี้ก็พอแล้ว สนใจแค่น้ำท่อนนี้ก็พอแล้วเขาบอกว่าน้ำหายไป หนึ่งจุดห้า เมตร หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร เขาจะเอาน้ำอันเนี้ย ไปถ่ายใส่ไอไออะไรนะไอรูปทรงเนี้ย ห้าจุดห้า คูณ ห้าจุดห้า คูณ หนึ่งจุดแปด มันจะเป็นทรงที่เล็กมากเลยนะ ห้าจุดห้า คูณ ห้าจุดห้า คูณ หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งแสน ขวดโคตรเยอะอะ หนึ่งแสน ขวดเยอะมากเยอะมาก คราวนี้เขาบอกว่าคือหนูต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเรียกอะไรนะสสารบนโลกนี้ไม่หายไปใช่ไหมครูวันเขาเรียกคำนั้นเนาะน้ำที่เราไขออกไปก็เช่นกันการที่มันหายสาบสูญออกไปจากอีท่อนบนสีฟ้าๆมันจะถูก move ไปอยู่ในอีกล่องสี่เหลี่ยมใบเล็กๆตรงเนี้ยหนึ่งแสนขวด เพราะฉะนั้นต้องคิดไว้หนึ่งอย่างคือปริมาตรน้ำเดิมจะเท่ากับปริมาตรกล่องเล็กๆหนึ่งแสนกล่องเนาะ ปริมาตรน้ำที่ไขออกนี่คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อน ปริมาตร น้ำ ที่ถูก ไขออก เท่ากับเอ่อ ปริมาตร น้ำ ในขวด หนึ่งแสนขวด หนึ่งแสนขวด อ่ะโอเคแทนสูตรแล้วจบเลยข้อนี้ ปริมาตรน้ำที่ถูกไขออกไม่ต้องสนใจโซนสีขาวข้างล่างสนใจแค่ก้อนสีฟ้าข้างบน ตรงนี้จะเป็น x เซนเหมือนกันหนูนึกออกไหมตรงนี้จะเป็น x เซนเหมือนกัน ตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นแปดเมตรเหมือนกัน และความสูงก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นสูตรคือกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไม่ใช่กว้างแปดร้อยเซน ปึ๊บปึ๊บโอเคกว้างแปดร้อยเซน ยาว x เซน สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซน โอเคนะนี่คืออีกก้อนน้ำก้อนใหญ่ๆตรงนี้ถูก move ไปอยู่ในขวด หนึ่งแสน ขวด สูตรมันก็เหมือนเดิมอ่ะมันคือกว้างคูณยาวคูณสูงซึ่งข้อนี้ให้เลขมาแล้วว่ามันคือ ห้าจุดห้า คูณ ห้าจุดห้า คูณ หนึ่งจุดแปด คุณน้ำก็ใส่เลขเลยจริงๆหน้าที่หนูข้อนี้นะคิดเลขก็จบแล้ว ห้าจุดห้า คูณ ห้าจุดห้า คูณ หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งแสน ขวดค่ะ อ่ะ ง่ายๆแค่นี้ตัดเลขไหมตัดได้ปะตัดได้ ศูนย์ สามตัวก็ตัดศูนย์ตรงนี้ออกสามตัวมันจะได้ x คูณกับแปดคูณสิบห้าได้เท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบป่ะ ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะคิดเลขทันใช่ไหม อ่ะฝั่งนี้ครูน้ำก็คิดเลขมาแล้วแหละ มันจะได้ ห้า สี่ สี่ ห้า ทันไหม ห้า สี่ สี่ ห้า เสร็จแล้วเราก็ย้าย หนึ่งร้อยยี่สิบกับ x มันคูณกันอยู่ใช่เปล่า อะไรนะคูณกับหนึ่งร้อยยี่สิบได้ห้า สี่ สี่ ห้าอยากรู้ก็ย้ายเลขนี้ไปหารซะ จบแค่นั้น แต่ใครที่ตอบเลยเนี่ยหนูจะผิดเรื่องหน่วย เพราะว่าหน่วยที่หนูหารมาได้หนูจะได้ออกมาเป็นเซน เป็นเซนเนาะข้อนี้ ถ้าเห็นว่าเลขมันยากมันตัดยากใช่ไหมหนูปรับเป็นห้า สี่ สี่จุดห้าหารสิบสองอันนี้เรียนเรื่องการหารทศนิยมมาแล้วไม่ไม่น่าจะยากเนาะมันเหมือนการเอาศูนย์ออกจากข้างล่างข้างบนถ้าไม่มีศูนย์ให้ตัดก็ต้องใช้วิธีการเอาจุดเลื่อนจุดไป กลายเป็นเลขนี้แล้วก็ท่องแม่สิบสองทุกคนท่องแม่สิบสองได้ใช่ไหมสิบสอง สี่ สี่ สิบแปดก็ทดเลขไป ข้อนี้หนูจะได้ค่า x ออกมาเป็นเท่าไหร่นะคราวนี้พอคุณน้ำหารได้ปุ๊บ มันจะได้ออกมาเป็น สี่สิบห้าจุดสามเจ็ดห้า นะหนูลองหารเลขดูนะ สี่สิบห้าจุดสามเจ็ดห้า หน่วยตรงนี้เป็นเซนติเมตร แต่อย่าลืมว่าโจทย์ถามหาหน่วยเมตรโอเคไหม สี่สิบห้าจุดสามเจ็ดห้า ยังไม่ถึงเมตรเพราะหนึ่งเมตรมีร้อยเซนอยากจะกลับมาเป็นเมตรก็หารร้อยเข้าไป จะได้เป็น ศูนย์จุด สี่ห้าสามเจ็ดห้า คุณน้ำไม่ต้องสอนหารเลขทศนิยมแล้วเนาะถ้าสำหรับน้องที่จะสอบเข้ากิฟถ้าหนูต้องมาหารอันนี้อีกเนี่ย หนักแน่นอนสอบกิฟหารร้อยเข้าไปก็เลื่อนจุดทศนิยมไปอีกสองตำแหน่ง โจทย์อยากได้ค่าประมาณเป็นสองตำแหน่งดูที่ตำแหน่งสามเลขสามถือว่าไม่ถึงครึ่งเราก็ปัดทิ้งได้ค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้า เมตรค่ะโอเคนะ ศูนย์จุดสี่ห้า เมตร